สวัสดีค่ะ สวัสดีคณะกรรมการทุกท่าน พวกเราเป็นตัวแทนจากวิทยาลัยเทคโนโลยีอุดมศึกษาพาณิชยการ กลุ่มโครงการเครื่องดูดฝุ่นรีไซเคิลจากถังพลาสติก Recycle Vacuum Cleaner ดิฉันนางสาวปวริศาชุมปราง จากสาขาการตลาด ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปีที่สองค่ะ
และดิฉันนางสาวเกวลิน หลำเบญสะ จากสาขาการตลาด ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปีที่สองค่ะ
และอาจารย์ที่ปรึกษาโครงการนางสาวทานทิพย์หอมไกลค่ะ กลุ่มของเราเป็นมาตรฐานประเภทที่หนึ่ง สิ่งประดิษฐ์ด้านพัฒนาคุณภาพชีวิตจังหวัดสงขลาค่ะ วันนี้เราสองคนมานำเสนอและบรรยายความเป็นมาและความสำคัญของโครงการเครื่องดูดฝุ่นรีไซเคิลจากถังพลาสติกค่ะ ในปัจจุบันมีสิ่งของเหลือใช้ที่นำไปถูกทิ้งเป็นขยะมากมาย พวกเราจึงให้ความสนใจในขยะเหล่านั้นนำมาแปรรูปและประดิษฐ์เป็นเครื่องดูดฝุ่น เพราะในปัจจุบันเครื่องดูดฝุ่นมีราคาค่อนข้างสูงค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อศึกษาการออกแบบเครื่องดูดฝุ่นด้วยวัสดุเหลือใช้ในชุมชนบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา พบว่าเพศหญิงมากที่สุดจำนวน ห้าสิบ คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ อายุมากที่สุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ปี จำนวน สี่สิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบจุดศูนย์ การศึกษามากที่สุดคือ มัธยมปลาย ปวช ปวส จำนวน สี่สิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบสองจุดเก้า รายได้มากที่สุดมากกว่า หนึ่งหมื่น จำนวน สี่สิบ คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่ง สถานะมากที่สุดคือโสด จำนวน ห้าสิบ คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่
สอง นะคะ เพื่อทดสอบประสิทธิภาพในการทำงานของเครื่องดูดฝุ่นด้วยวัสดุเหลือใช้ในชุมชนบ้านพรุ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ พบว่าด้านราคามีอุปกรณ์ราคาที่เหมาะสม กับประสิทธิภาพของเครื่องดูดฝุ่น ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดศูนย์หนึ่ง และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ ศูนย์จุดสองศูนย์ สาม เพื่อสร้างรายได้จากวัสดุเหลือใช้ให้เกิดมูลค่าเพิ่ม และเพิ่มรายได้ให้กับตนเองและคนในชุมชนบ้านพรุ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ได้วางจำหน่ายในราคาที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และหน้าร้านอยู่ที่ชุมชนบ้านพรุ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อเครื่องดูดฝุ่นที่มีราคาแพง และยังสามารถสร้างรายได้ให้กับตนเองและคนในชุมชนอีกด้วยค่ะ
ดังนั้นผู้จัดทำโครงการได้เล็งถึงปัญหาเครื่องดูดฝุ่นที่มีราคาแพง จึงได้คิดค้นทำเครื่องดูดฝุ่นรีไซเคิลจากถังพลาสติก เพื่อช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อเครื่องดูดฝุ่นที่มีราคาค่อนข้างสูง และหวังว่าเครื่องดูดฝุ่นของเราจะมีประโยชน์ต่อตนเองและคนในชุมชนได้ค่ะ
วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ หนึ่ง ข้อต่อตรงเกลียวนอก สอง ข้อต่อตรงเกลียวใน สาม ข้องอขนาดหนึ่งนิ้ว สี่ ข้องอเกลียวในขนาดหนึ่งนิ้ว ห้า ท่อขนาดหนึ่งนิ้วประมาณสามสิบ ซอมอ หก ท่อย่นอ่างล้างมือ เจ็ด มอเตอร์ดูดฝุ่น หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ แปด เบรกเกอร์ปิดเปิด เก้า ไม้อัด สิบ ล้อขนาดหนึ่งนิ้ว ขั้นตอนในการทำเครื่องดูดฝุ่นรีไซเคิลจากถังพลาสติก
ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ วัดขนาดไม้กระดานให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม เพื่อไว้เป็นฐานรองเครื่องดูดฝุ่นค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ เตรียมเจาะถังพลาสติก แล้วก็ตัดไม้กระดานเป็นแผ่นที่สองนะคะ เพื่อไว้รองมอเตอร์ค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ เจาะรูบนฝาถัง ใส่ข้อต่อ พี วี ซี และติดตั้งเบรกเกอร์บนฝาถัง เชื่อมต่อไฟบ้านค่ะ ขั้นตอนที่สี่ต่อท่อย่นให้ติดกับท่อ พี วี ซี ที่ต่อกับถังพลาสติกค่ะ ห้า เปิดเบรกเกอร์ และเสียบปลั๊กสามารถใช้งานได้ทันทีค่ะ
พวกเราก็จะมาสาธิตวิธีการใช้งานเครื่องดูดฝุ่นรีไซเคิลจากถังพลาสติกนะคะ นำท่อย่นมาต่อกับท่อ พี วี ซี ค่ะ แล้วก็ใส่ข้อต่อเสียบไว้ในท่อย่นค่ะ
ใส่ท่อย่นต่อกับข้อต่อนะคะ ค่ะ เราจะมาทดลองการใช้งานค่ะ
เปิดเบรกเกอร์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ นี่ก็คือชิ้นงานสิ่งประดิษฐ์เครื่องดูดฝุ่นรีไซเคิลจากถังพลาสติก Recycle Vacuum Cleaner ค่ะ และวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้
พวกเราขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ